สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ คือเดี๋ยวนี้ตี 3กว่าๆพี่น้องครับ อันเครื่องที่หยุดนี่ก็เพราะว่า ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกครับเล่นบ่ได้ เล่นบ่ทันได้ ครับน้องๆเรา ก็หมกอยู่ในเต็นท์ไผเต็นท์มันล่ะพี่น้องปิดไฟนอนพร้อมแม่ ว่ามันวิดฝนแล้วพี่น้องเอ้ยฝนยังตกมาคือเก่าอยู่ ทางแดนเซอร์เราก็ใ
2-3 วันแล้วนะ
ส่ชุดเล่นแล้วพี่น้อง ใส่ชุดเล่นแล้ว โอ้ตายเลย
หายได้คือแบบ
อันนี้นี่เวลาฝนตกพี่น้องก็พากันหัวจุ่มอยู่จั่งซี้นะ
พ่อเอ้ยลำบากคัก
<laughs> เนาะว่ามันวิดฝนแพงแล้วแหม โอ้ย
แดงมันยอด
พายุจั่งใดเขาว่าจั่งค่อยคิ้วกะด้อกะเดี้ยเขาว่าฝนสิมีพายุสิมีฝนมื้อนี้
โอ้ ลูกกับเบิ่งได้อันได้แอปคือกันกับโตอีหลีมีอีหลี
จั่งว่าเพาะ เออ
เพราะว่ามันบอกว่า ฝนตกว่าซั่น
ก็จั่งว่าล่ะ
บอกเวลาเลยเวลานี้เวลานี้ก็ตกตามเวลาอีหลี
บัด หันคิ้วปานนี้เดี๋ยวพ่อสิไปขอเลขนำกรมอุตุ เออมันสิบอกเลขคิ้วว่าติ <laughs> นี่อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยพากันสะลอแสแลนี่
ครับ
นี่แหละ ยืนสังเกตการณ์อยู่ไผก็ได้
เปิดเพลงกัน
<laughs>
มันคือแสงจ่าดีแต่
เออ
มันคือใจคือเซ็กซี่เลย
ว่าอะไรสดบ่
คลิป เอาฝนสาดบ่คือจั่งใดฝนได้สาดบ่
มันหัวไหมครับ
มันรั่วบ่
วันนี้มันก็เป็นหลุมเป็นหลุมอย่างเงี้ย
โอ้ยเนาะบ่หั้นมันจั่งซี้คือบ่รู้จักฝนสิตกหั้นฝนสิตกหากางหม้องแล้วมันเราก็ขุดร่องมาล่ะขุดร่องน้ำ
คุณลองเอาไหมนะ
ขุดร่องอ้อมเต็นท์น้ำบ่มีไหลใส่ว่าซั่นแหม
ตายพอดีบอกคุณบริล่ำมาดอก จากคนเมื่อย
อ๋อก็บ่แม่นขุดปานนั้นเฮ็ดเป็นร่องจั่งซี้นี่แหม เฮ็ดเป็นร่องซื่อๆพอบ่ให้มันอันนั้นจั่งซี้นี่พอบ่ให้น้ำไหลเข้าสาดเจ้าของจั่งซี้นี่
บาด เอก
นี่แหละครับ
พ่อพญาอาทิตย์
เต็นท์ อยู่จั่งซี้แหละ
เออคุณได้ยินกับกัด
คันเขาว่ามีศาลามันก็มีดอกแต่ว่ามันหนีเจ้าของบ่ได้ตั่ว
อะแดบละ
หนีเจ้าของบ่ได้พู้นน่ะเบิ่งพระเอกใหญ่พี่น้องนอนกินเฉย
เอานอนอัพคลิป
บ่รู้ร้อนรู้หนาวผู้ใดเลยว่าซั่น
ขนม เจ้าบอง
ฟาด
<laughs> เพราะว่ามันขนม
อย่าบอกอย่าขนมปัง
แนวออกร้อนท้องตั่วนี้แหม โอ้ผู้ใดป๊าด แต่งตัวปานผู้ใหญ่บ้าน
จานร้อยเห็นดีเลยเหรอ
จะได้ชาลีคิดปิ่นตนเป็นเบาหวานตัวนี้
<laughs> มาใส่หมวกโอ้ยมันคือผู้ใหญ่บ้านแท้วะมันคือกำนันแท้วะ
มากับลูกสาวมากับลูกสาว
ติ นี่ลูกสาวครับพี่น้องครับ ลูกสาว นี่
ลอกคราบเบิดแล้วค่ะเปื่อยเบิดแล้ว
อันนี้คือพ่อ <laughs> โอ้พ่อกับลูกหน้าคล้ายๆกันเนาะ
เอา
ก็ยังว่าเป็นพ่อกับลูกกันเนาะบัด
คือกันดีเนาะ
<laughs> เอาเป็นหยังคือเฮ้ยจั่งซั้น สิงตาน้อยเบิ่งเฮ้ยซั้นพี่น้อง <laughs> หยังน้อบัดนี้เนาะ ยังว่าพ่อพญามัก
ฉากแปดเลยเข้ามา
ซอยจุ๊ว่าติ
ฉากแปดเลย
เอาบ่เป็นหยังสาก10เลยค่อยเตยลาเลยก็ได้ โอ้ยมันไฟหยังดอกเว้ย
โอ้
เฮ้ยๆๆๆห้วยๆๆๆ
ไฟช็อตละบัดนี้
อย่าเฮ็ดเล่นเด้อ ไฟเด้อบ่แนวเฮ็ดเล่นเด้อ เอา พาโทรศัพท์มาจอใหญ่แต่ปุกรุ่นใดนี่
อืม
รุ่นใดนี่
งานนี่นะ
โอ้ย
โอ้เปื่อยไปแล้ว
Huawei
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ หน้าจอเท่าใด
เท่านี้ล่ะ
ติเท่านี้ล่ะแม่นบ่โอ้ตอบได้เด็ดขาดมันพี่น้องเท่านี้ล่ะว่าซั่น เสร็จโอ้แสดงว่าของเรามันน้อยกว่าของเขาโอ้เปรียบเทียบบ่ได้เลย <laughs> เปรียบเทียบบ่ได้เลย เอารีวิวกันนะ
ไปใส่ ฝากแน่
รีวิวความเว้าเขากันนะปุ๊
ฮะ
มันสมกับหลอกขนาดตัวคนตามมันน่ะ
รีวิวความเว้าเขากันนะ
ฟัง บ้านสารพัน
บ้านใด
บ้าน
โอ้คิดพ้อแต่สมัยแต่กี้ โอ้ม่วนแท้วะ ฟังส่ำนี้ก็ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับตามเต็นท์ต่างๆก็อยู่กันที่เต็นท์ของพระเอกตั้งกัน พู้นน่ะตอบขอบแต่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหมดเดะนี่ บ่ธรรมดาเดะนี่ นี่ครับ นี่แหละครับ พากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ไผก็อักไผอักมันนอนครับพี่น้องครับ โอ้ พายุลงฤดูมาแนวใดนี่แหม พู้นน่ะโอ้หลาย แต่ละเต็นท์หลายเติบตัว นอนกองกันอยู่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่ะ เป็นตาเหลือโตนผมเปียกก็มีไปตากฝนมาทางใดมานี่เนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> นอนกองกันเป็นตาเหลือโตนให้โอ้ฝนตกเนาะนี่เนาะ ฝนตกพี่น้องฝนตก บรรยากาศฝนตกเป็นจั่งซี้แหละ ป๊าดมานับเบิ่งแล้วเต้นบ่น้อยตัวนี้แหม เต้นบ่น้อยพี่น้อง เต้นนักแสดงแหน่เต้นแดนเซอร์แหน่ พากันซุ่มอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เต้นนี่เต้นผู้ใดน้อนี่น้อ เต้นพระเอกใดน้อนี่น้อ โอ้เต้นพระเอก พระเอกโบ้ครับพี่น้องครับ โอ้พากันซุ่มอยู่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศฝนตกแบบนี้
บ่สำบาย
พากันจุ่มใส่ Facebook ไผมันว่าต่อไป
ปวดหัวบ่สำบาย
เออกินยาแล้วไปล่ะ
กินแล้วพ่อ
กินแล้วบ่
แม่น
2 เม็ดเลยไหม
กินลัดไปประมาณ2 ชั่วโมงว่าหั้นนี่ล่ะพ่อตอนลงมาจาก
พาราแม่นบ่
แม่น
เออใส่2 เม็ดไปเลย
แม่นครับ
อย่าใส่น้อยอย่าใส่น้อย อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตก นี่เต้นพระเอกโบ้พี่น้องเต้นหลายเติบพี่น้องบ่ธรรมดา เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยไหม อันฝนตกมามันก็เปียกแล้วครับพี่น้อง เอาคือ เดี๋ยวคือบ่เมียนดาบแน่นี่แหม ดาบสิเข้าสนิมนี่นี่
พ่อกันแล้วพ่อกันแล้ว
คือบ่เมียนดาบแน่อาจารย์ มันถูกฝนเข้าสนิมนี่
มีดาบมีดาบ
โอ้ยถอดบ่ออกเด้ ไว้ซะล่ะ
นั่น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 
เมียนดาบเมียนดาบโอ้ อุ้ยตาย ว่ามันถอด ดาบอันนี้ซอยเนื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมันธรรมดาเด้
ซอยได้ครับซอยจุ
เพราะมันเป็น <laughs> มันเป็นเหล็กดีเติบอยู่เด้
เดี๋ยวบ้านมีเนี่ย
มันคมอยู่ก็สิว่า
เดี๋ยวจะเมียสูบกับเหรียญอยู่
เออ
ใส่กับพริกหลายๆ
เออ
แม่นบ่
เออแม่น
คนละซุป
คนละซุปนะ
ซุปเด็ก ให้มันกล้ามันแข็งให้มันคมออกไปนั่นนี่
อืม
บ่คือซุปบักเขือเด้
อันนั้นมันซุปกินตัวนี้ ซุปบักเขือตัว <laughs> ใส่ข้าวคั่วหัวหอม โอ้เบิ่งพี่น้องนี่นอนพากันนอน แดนเซอร์ก็เปลี่ยนชุดไปแล้วพี่น้อง สิเอาจั่งใดดีน้อ อันนี้มาเฮ็ดดีแท้ นี่ทีมงานแดนเซอร์พี่น้องกำลัง
โอ้ยปอมากินข้าว
เอากิน <laughs> โอ้หิวหลายเนาะนี่เนาะ แสดงว่าหิวหนัก
โอ้หลายเนาะ
ถึงหนักเติบแม่นบ่ ฝนพากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องฝนตกมันเป็นเหลือตนบ่ กลางฝนนี่ เอ้ย พ่อพญาก็สิได้ไปเข้าซุ้มนอนคือกันละ เข้าซุ้มนอนคือกัน <laughs> ยามฝนตก ก็จะได้ไปเข้าซุ้มนอนกันพี่น้อง นี่เต็นท์พ่อพญาออกใหม่เต็นท์ใหญ่เดี๋ยวนี้ ลงเม็ดหนาอีกแล้ว โอ้ ลงเม็ดหนาลงเม็ดหนา โอ้ยเข้าเต็นท์ก่อนพี่น้อง เฮ้ยฝนตกฝนตก นั่นน่ะ ฝนลงเม็ดมาเรื่อยๆพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเลาะเบิ่งเต็นท์ นักแสดงสิดอกว่าฝนตกนี่เขาอยู่จั่งใดกัน บ่ได้แท้เขานอนกันพี่น้อง นอนไผนอนมันเอาพ่อพญาก็สินอนคือกัน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามเด้อมื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตก การเล่นก็ลำบากแหน่จักหน่อยเนาะ <coughs> พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับแฟนคลับครับขอบคุณครับ FC ทุกผู้ทุกคนขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย โรคภัยไข้เจ็บอย่าสิมีเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ